ไปเลย
ตีเบาเกิน
ตีแรงๆ ตีแรงๆ อ่ะ ฝึกไป
ทำไม
เอาใหม่ ไป มาใหม่ลูก เอาใหม่ หนึ่ง เกี่ยวเข้ามา ทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายเบ็ด เหวี่ยงสุดแขน หนึ่ง สอง สาม เออ ไป พอเราดึงเข้ามา ค่อยๆ จับจังหวะดึง ดูเหยื่อด้วย วิ่งมาประมาณไหน ถ้าเป็นพื้นที่โล่งๆ ดึงเข้ามา ดูจังหวะด้วย ดึงเข้ามา สวยลูก สวย ดี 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 ดึงขึ้นมา เกี่ยว เกี่ยวปุ๊บ เปิดหน้ารอก เหวี่ยงสุดแขน เอาใหม่ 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 ต้องเหวี่ยงให้มันมีน้ำหนักแขนเราด้วยนะ เกี่ยว ปลดหน้ารอก สวย ทีนี้เริ่มเข้าใจยัง
ยังไม่เข้าใจ
อันนี้ก็เริ่มได้แล้วเนี่ย เริ่มได้แล้ว อ่ะ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา พาเพิ่นมาฝึกตีเบ็ดครับผม ยังบ่ทันได้คล่องอันใด เอาใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่ คนเฮาต้องได้ ต้องฝึก ต้องได้ เกี่ยวปุ๊บ ปลดหน้ารอก เหวี่ยงสุด ทิ้งน้ำไปที่ปลายเบ็ด เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ลูกตุ้ม มันก็จะเบานิดนึง เพราะเหยื่อมันเบา ค่อยๆ ดึงเข้ามา คันได้ปลานี่ถือว่าฟลุกเลยแหละครับผม <laughs> เอาใหม่ หมุนจังหวะเกี่ยวตรงคันเบ็ด ปลดหน้ารอก เหวี่ยงสุดแขน โอเค เอาใหม่ ดึง จับจังหวะ ดึง ค่อยๆ ดึง เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้นิดนึงก็จะถึงฝั่งแล้ว เอาใหม่เร็ว ตรงปั๊บ เกี่ยว เกี่ยวปุ๊บ ปลด สุดแขน เออ เอา เริ่มจับจังหวะได้ยัง
ยังไม่ค่อยได้เลย เออ แต่ก็ไอ้นี่แล้ว เริ่มแล้ว
เริ่มจับจังหวะได้ยัง ฮู้จังหวะปล่อยนิ้วหรือยัง
ยังไม่ค่อย
เอาใหม่ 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 ดึง ปลดหน้ารอก เหวี่ยงสุดแขน เออ ให้มันดัง ให้มันเสียงเบ็ดดังฟู่เลย ดึงเข้ามา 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 เรื่อยๆ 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 คนเฮามันต้องฝึก มันบ่มีไผเป็นมาตั้งแต่เกิด ต้องฝึกเอา พ่อก็บ่เคยตีดอก ก็เบิ่งในยูทูบนั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม สุดแขน เออ เริ่มได้จังหวะยัง
เมื่อกี้เหยื่อลอยสูงเลยเดี๋ยว
เอา คันมันสูงไป เฮาก็อย่าฟ้าวปล่อยนิ้ว ให้มันเลยหัวลงมาจักหน่อยหนึ่ง จั่งปล่อยนิ้ว เอามา ดึงเร็วๆ มา ดึงเร็วๆ บ่ต้องไป อันนี้ เพราะว่าเฮามาฝึกตี เอามาทุกอย่างนะ มื้อนี้ปล่อยให้อิสระชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง เกี่ยว เปิดหน้ารอก ปั๊บ เร็ว เห็นไหม เริ่มแล้ว เริ่มเป็นแล้ว เอา เร็ว เร็ว ปึ๊บ ค่อยๆ ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเลย เฮาบ่ได้คิดว่าสิมาเอาปลาเอาหยัง เฮามาฝึก
เผื่อได้ไปแกงไง
คันสิได้ต้องเอาเบ็ดคันแดงพ่อมา ครับ เกี่ยว ปลดหน้ารอก เก็บเหวี่ยงสุดแขน เริ่มจำได้จังหวะยัง โอ้ เริ่มโอเคยัง
เหยื่อมันลอยสูงเกิน
อ้าว กะคันมันลอยสูง เฮากะอย่าฟ้าวปล่อยนิ้ว เอาใหม่ เร็ว ดึง ปึ๊บ เกี่ยว มันหลวม อ่ะ ได้ยัง เริ่มได้ยัง โอเคครับผม กะประมาณนี้เนาะ ให้เวลากับเพิ่นครับ มาฝึกตีเบ็ด พักผ่อน ครับผม เอาไหม อีกจังหวะหนึ่ง ไป หนึ่ง สอง เออ ให้มันดังฟิวเลยล่ะ ไป ดึงเข้ามา เพราะว่าเหยื่อมันเบา เฮาบ่ได้ใส่ลูกตุ้ม คันตีน้ำโล่งๆ กว้างๆ ไกลๆ เฮาต้องใส่
มันขึ้นแถว มันขึ้นแถว
เฮาต้องใส่ตีไปฮอดต้นตะฟังพุ้นล่ะ อันนี้พาเพิ่นมาฝึกแบบที่โล่งๆ ซะก่อน เอาไหม ไป ดึง เกี่ยว ปลดหน้ารอก สุดแขน นั่นละ เริ่มได้ยัง โอเค ครับผม ทีนี้ก็พาเพิ่นลองแล้ว เดี๋ยวสิไปหาลองตีหม่องมีป่าหญ้าแหน่นิดนึง ไป โอเคครับผม บ่าวยาพาม่วน (แฟนเพจ) กับน้อง มื้อนี้ผ่อนคลายครับผม ขอตัวไปหาตีหม่อง ซุ่มๆ แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ ไป เอาลองรอบหนึ่ง อุ้ย นี่ ขึ้นเลยติ หิ หิ
มันอาจจะได้ด้วยวะ
นี่ตีไปทางนู้น ตีไปทางนู้น ตีไปทางนู้น ตีไปข้างหน้า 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 โยนไป โยนใกล้ๆ ไป ลากเข้ามา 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 เร็วเร็วเร็ว ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
เตรียมปล่อยสาย เตรียมปล่อยสาย
มาขึ้นใกล้แท้
ตัวใหญ่ดิ
เอาไหม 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 เร็ว เร็วๆ ไปทางนู้น
โอ้
เร็ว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 
ไปแล้วพ่อ
โอเคครับผม <laughs> ขึ้นอยู่นี่บักโตบักใหญ่หนึ่ง ไปครับผม บ่าวยาพาม่วน (แฟนเพจ) ขอตัวพาน้องไปตีหม่องซุ่มๆ นิดนึงครับผม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ